สวัสดีครับ วันนี้ก็พี่ชัยพามาชมรถสีดำนะครับ เป็นรถ กระบะ 4 ประตู รถรุ่นนี้เป็น Ford Next Gen Ranger ตัวสปอร์ตนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 974,000 รุ่นนี้มีแพ็กเกจเสริมเพิ่มมาอีก 60,000 ราคารวมอยู่ที่ 1,034,000 บาท เป็นรุ่นเกียร์ออโต้สำหรับเครื่องยนต์รุ่นนี้นะครับ เป็นเครื่องยนต์ 2,000 เทอร์โบ 170 แรงม้า 405 นิวตันเมตร และรถสีดำเรามีการแต่งมาให้กับลูกค้ามากมาย และโปรเรานะครับก็มีส่วนลดถึง 100,000 บาท หรือดอกเบี้ย 0% สนใจก็เดี๋ยวพี่ชัยพามาชมรถรุ่นนี้ว่าแต่งอะไรไปบ้างครับ รถรุ่นนี้นะครับ ฝากระโปรงบนก็ใส่สกู๊ปหน้ามานะครับ เป็นสกู๊ปหน้ารูปม้าสีดำนะครับ ตัดออกมากับตัวรถก็เป็นสีดำเหมือนกันก็ไม่โดดเด่นมากๆ ส่วนครอบไฟหน้านะครับ ใส่มาให้กับลูกค้าพร้อมนะครับ และกระจังหน้าเราก็เปลี่ยนกระจังหน้าของ Ford Raptor มาให้ใหม่ พร้อมไฟสิว 3 จุด และจุดเด่นรุ่นนี้มีไฟสปอตไลท์เป็นระบบ LED นะครับ แล้วก็มีกันชนด้านล่างแข็งเป็นสีเทานะครับ มีหูลากจูง สองข้าง ก็เดี๋ยวพามาชมด้านข้างนะครับ ว่าด้านข้างมีอะไรบ้างสำหรับรถรุ่นนี้ ครับเทคโนโลยีใหม่สำหรับรถรุ่นนี้นะครับ แก้มข้างเนี่ยก็จะมีความ มีเส้นนะครับทำให้ดูลายเส้นนี้ออกมาแบบแต่งออกมาบึกบึนดูว่าสวยงาม ส่วนด้าน ตรงนี้นะครับก็จะเป็นคิ้วดำด้านนะครับ ขนาด 3 นิ้ว ส่วนล้อแม็กยางก็เป็นของ Ford นะครับซีรีส์ 25565 R18 ก็เป็นแม็กขนาดใหญ่มาพร้อมกับตัวรถเลย และ กระจกเป็นกระจกไฟฟ้า มีไฟเลี้ยว LED นะครับ พร้อมกล้อง 360 องศาที่ติดตั้งให้กับลูกค้า พร้อมไฟ spot bar นะครับ และมีบันไดมาพร้อมเลย นะครับ ส่วนด้านบนนะครับ ก็มีราวหลังคานะมีฟิล์มมาให้แล้ว แล้วก็มีเบ้ารองมือ รุ่นนี้นะครับใช้ระบบ My Keyless นะครับ เป็นกุญแจที่เราติดตัวแล้วก็สัมผัสในการเปิดประตูได้เลย เดี๋ยวมาชมเรื่อยๆนะครับ ขอบข้างบนก็จะเป็นขอบพลาสติกนะครับ มีรูเจาะไว้ให้แล้ว และด้านข้าง ตรงนี้ก็จะเป็นที่ขึ้นเวลาหยิบของข้างหลังนะครับ เดี๋ยวมาชมด้านหลังด้วยนะครับ สำหรับด้านหลังนะครับ ที่ฝากระโปรงเราก็เป็นฝากระโปรงขนาดใหญ่ มีโลโก้ฟอร์ดมีกล้อง มองหลังนะครับ พร้อมมือจับและไฟเบรกดวงที่ 3 มาพร้อมเลยกับโลโก้คำว่าสปอร์ต ด้านล่างก็เป็นโลโก้ปั๊มนะครับ มีคำว่า Ranger ส่วนกันชนท้ายแล้วก็เซ็นเซอร์ทั้งหมด 4 จุดนี้มาพร้อมกับตัวรถนะครับ และด้านท้ายไฟรุ่นนี้เป็นไฟเบรกไฟเลี้ยวไฟถอย แล้วก็มีชุดครอบไฟท้ายมาให้ ส่วนภายในนะครับก็จะเป็นนะครับ เบามากนะฮะ เบามากๆ เราเป็นแบบ ผ่อนแรงนะครับ เราติดตั้งให้กับลูกค้า ก็ถ้าลูกค้าสนใจ เดี๋ยวเชิญ สำหรับลูกค้าท่านใดสนใจฟอร์ดเรานะครับ ก็เราจะมีลิงก์เบอร์โทรอยู่ข้างล่างนะครับ และไลน์อยู่ข้างล่างนะครับ แล้วก็มีส่วนลด 100,000 บาท ฝากไว้ฟอร์ดใช้แล้วปลอดภัยฝนตกไม่เปียก ลุยน้ำได้ 80 เซน เฮ้ย